ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัท Denver Entertainment ที วี จำกัด บางปรากฏองครักษ์รังสิตนครนายก ครับ อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมตั๊กณภัสกรครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่นี่ครับเขาเขียนว่าบริษัท Creation Worldwide Wood จำกัดผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้านจากไม้มะม่วงเรามาที่นี่เพราะมีเรื่องราวน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับที่ผมถืออยู่นี่เขาเขียนว่า โอ ท็อป Premium Go Inter มันหมายความว่าผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป ที่เป็นระดับเรียกว่าพรีเมียมไปสู่นานาชาติ เข้าไปเลยดีกว่าไป โอ้โหครับเข้ามาในนี้แล้ว ข้างนอกก็ดูเป็นธรรมชาติดีและข้างในนี้ก็มีโห ต้องบอกว่ามีหลายหลายหลากครับ ที่ผมเห็นนี่คือเป็นลักษณะเป็นเหมือนแจกัน เป็นลวดลายต่างๆมีสีสันมากมายครับตรงนี้อ๋อเจ้าของ ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ
ครับคุณอุดมพัชรพนาวี
ใช่ครับ
อ่าครับเรื่องของ Creation Worldwide Wood ก็คือเป็นเรื่องของชื่อบริษัท
ใช่ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับใช้ไม้
ใช้ไม้เป็น worldwide เลย ใช้หลากหลายแต่ว่าหลักที่เราส่งออกใช้ไม้มะม่วง
คือหลากหลาย ครับ
งานพวกนี้จะเป็นงานลักษณะของงานดีไซน์ อย่างตัวเนี้ยนะฮะ
ครับ
ไอเดียจากหาง แมงกะพรุน งานพวกนี้ขายด้วยอารมณ์ ไม่ได้ขายด้วยเหตุผลฉะนั้น
อารมณ์ สร้างสรรค์
ฉะนั้นการสร้างสรรค์ create เนี่ยมันสิ่งจำเป็นสำหรับงานพวกนี้
ครับ
โดยเฉพาะต้นทุนของไม้เนี่ยราคาต่ำมาก
อืม ครับ
เราซื้อไม้ในกิโลนึงประมาณบาทแปดสิบ
อืม
ฉะนั้นงานพวกนี้สามสี่สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นค่าออกแบบ
ออกแบบและค่าแรง
ใช่ ค่าค่าแรง
ด้วย ทำไมถึงเลือกใช้ไม้มะม่วงทำไมถึงเลือกมาทำเรื่องตรงนี้ได้
ภาคตะวันออกเราอะนะฮะมีไม้มะม่วงเยอะมากโดยเฉพาะที่ฉะเชิงเทราที่บางค้า
ครับ อ๋อครับ
ไม้มะม่วงส่วนหนึ่งทำเป็นลูกมะม่วงออกมาเรียบร้อยแล้วคือพันน้ำดอกไม้ส่งที่ญี่ปุ่นปลูกที่ตรงนี้เอง
อ่า โอ้อร่อยมากชอบ
เสร็จแล้วพอยี่สิบปียี่สิบห้าปีลูกมะม่วงก็
หมด
เริ่มน้อยแล้วเขาต้องตัด
อ่า ต้องตัดรุ่น
ใช่ผมก็จะตัดตรงนี้ออกมา
อ่า
แล้วก็ทำงานร่วมกับคณะวนศาสตร์
ครับ
ของมหาวิทยาลัยเกษตร
โอ้
เขาก็จะมาศึกษาเรื่องไม้นู่นนี่นั่นร่วมกับเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นสินค้าที่ไม่ได้รับน้ำหนักเท่าที่ควร
โอ้ ครับ
ฉะนั้นเป็นสินค้าเนื้ออ่อนเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งลักษณะรูปแบบอย่างเงี้ยมันก็จะมีไม้พวกนี้ที่เหมาะสมที่จะใช้
อืม
ไม้ขนุนก็ใช้ได้ไม้ยางพาราก็ใช้ได้แต่ว่าที่นครนายกเนี่ย
ใกล้กันหมด
มันมีลูกมะม่วงเยอะแล้วเราก็เอาไม้มะม่วงนี้มาใช้เลย
อ่า มะม่วงดีกว่าเพราะมันใกล้สุด
ครับมะม่วงใช่มันใกล้สุด
อ่าตัดสินใจแต่ถามว่าใช้อื่นได้ไหมก็ใช้ได้
ไม้ที่มียางไหลออกมาไม้ที่มียางไหลออกมาใช้ได้หมด
โอ้เหรอฮะ
คืองานของเราเนี่ยอาศัยชุมชนโดยหลักแล้วงานหัตถะ handmade เนี่ยเราขาย story
อืม
ฉะนั้นการขายทุกวันนี้เราขายของเป็นของมันได้แค่ของ
อืม
แต่ขายถ้าใส่เนื้อหาสาระ story ความเป็นไปเป็นมาเนี่ยเหมือนกับมูลที่สายใจไทยที่โครงงานกับผมผมเห็นชัดเจน
ครับ เออ
ขายแบบไม่ต้องขาย
อืม
ให้แบบไม่ต้องให้
อืม
ราคาขายแค่ สามสี่ร้อย แต่คนเวลาคนหย่อนคุณดูภาพของทหารผ่านศึกที่เสียสละเพื่อชาติเขาให้มากกว่าที่คุณคิด
อืม
ฉะนั้นผมถึงพยายามจะบอกตอนนี้ว่าสังคมตอนนี้มันควรจะต้องเป็นสังคมที่เปิดให้มาก
อืม
ให้ให้เยอะถึงเวลานะมันจะเป็นบริบทของคุณเอง
ครับ อืมทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีโรงเรียน ประเด็นคือโรงเรียนอยู่ไหนฮะ
ที่นี่เราก็เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะเรามีชั้นบนนะฮะก็หมายถึงว่าเวลาเด็กมาเนี่ยเขาจะมาเป็นสิบคนยี่สิบคนนะฮะหรือว่าห้าคนมาก็จะเริ่มส่วนห้องพักเราก็จะอยู่ด้านหลัง
ครับ อืม เป็นภาคทฤษฎี
เป็นภาคทฤษฎีแล้วก็ลงปฏิบัติ
โอ้ไปดูที่ฝึกกันได้ไหมฮะ
ได้ปะเราไปดูที่พื้นที่ที่เราเริ่มเริ่มเริ่มงานเลยนะฮะ
ได้ครับงั้นพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าเรื่องของการฝึกฝีมือ
ครับ
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ครับเมื่อกี้ดูผลผลิตแล้วสวยงามมาเป็นนักเรียนกันบ้างเพราะที่นี่เขาเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วอ่าเริ่มต้นเลยอธิบายให้ผมแบบนักเรียนเลยคนหนึ่ง
ครับไม้หลังจากที่มานะฮะมันจะมีบิดมีงอ
อืม
ฉะนั้นเราจะย้ำย้ำกับทางคนตัดเรานะบอกว่าไม้เนี่ยตัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบแปดนิ้วหรือยี่สิบนิ้วโดยประมาณนะ
อืม หมายถึงว่าความยาว
ความยาวขนาดเนี่ยมันจะตามออเดอร์เวลาออเดอร์เราสั่งแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสั่งเกือบครบหน้าแต่ตัดความยาวอยู่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบ
อืมครับ คำว่าหน้าเนี่ยหมายถึง
หน้านี่ก็คือหน้าไม้แบบนี้
อ่า
ท่อน
ครับ
อย่างเงี้ยคือหน้าไม้
นี่หน้าหน้าอย่างนี้
จะอย่างอย่างนี้เรียกหน้าไม้อย่างนี้ก็ประมาณหน้า
นะ
อย่างนี้หน้าแปด
หน้าแปด
หน้าแปดนิ้ว
อ่า
แล้วก็หลังจากที่เราได้มาปั๊บเราต้องมาเลือกตัวที่ตรงต้องบอกชาวบ้านว่าตัดในส่วนที่ตรง
โอเคครับ ครับ
ทีนี้หลังจากที่ได้ไม้แบบนี้มาแล้วนะก็จะทำการปอกเปลือกไม้ก่อนเพราะว่าการปอกเปลือกไม้เนี่ยมันจะง่ายต่อการขึ้นรูป
อ๋อ สังเกตว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเฉพาะ
เป็นเครื่องง่ายๆก็คือเครื่องเหล็กอันนี้คือพวกไอ้โรงงานกลึงเหล็กที่ทิ้งแล้วเราก็ไปซื้อมาแล้วก็มาปรับแค่หัวให้ไปเห็นไหมมีเดือยแหลมๆ
อืม ให้มีเดือยแหลมๆไว้จิก
ใช่จิ้มไปจิกแค่นั้นเอง
เออ
แล้วพอขึ้นแท่นมาปั๊บ ก็จะใช้การปอกเปลือก
สังเกต สังเกตว่าเขามีการปรับ center มันด้วยนะฮะ
ใช่เคาะตอก
สังเกตใช้ค้อนตอกเลย
ใช่เนี่ยปรับจูนแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
คือใช้ทักษะมันไม่มีอะไรพอปอกเสร็จปั๊บก็ เปิดเครื่องเห็นไหม
แต่เครื่องนี้ถือว่ามีความอันตรายไหมมันจะปลิวมาหาเราไหมครับ
ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มันมันก็ไม่มีเนื่องจากใบมีดตัวนี้เราทำสูงหน่อยมันจะบัง
คุณอุดม ครับ
มันจะบังเลยพอได้ได้ขนาดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เราก็เริ่มเอาเข้ากระบวนการขึ้นหุ่น
เอาละ
สังเกตดูใบม่วงใบมีดเขาก็ทำกันเอง
ครับ
เห็นไหมฮะ
เออ
มันเป็นทักษะที่เขาออกแบบกันเองใบมีดใช่
ต้องออกแบบกันเอง วิธีกลึงวิธีโอ้โห
ฉะนั้นเราก็สอนได้หมดถึงว่าโต๊ะคุณดูเดี๋ยวคุณมาเรียนรู้ลงทุนเท่าไหร่เองอะ
เออ ครับ
งานพวกนี้ไม่ได้ลงทุนคุณกลับไปคุณเล่นคกอย่างเดียวก็ได้ไหมนี่เขาตัดแล้ว
อ๋อขอบคุณครับโหยลึกเลยฮะ
ก็อย่างเงี้ย ก็จะพอดีไม้แล้วก็ไปอบอบอบเสร็จปั๊บมันก็มาขัดขัดเพื่อเอาลายไม้เนี่ยให้ขึ้นมาออกมานี่ไงการขัดอะไรก็เอาลายไม้ขึ้น
เอ อ อืม อืม อันนี้สวยด้วยนะฮะอันนี้
ใช่เขาจะเอาลายไม้
อ่ะอันนี้คือการขึ้นรูปแหละ
ใช่ขึ้นรูปเสร็จแล้วทีนี้ขึ้นรูปเสร็จแล้วก็ไปอบ
เราจะอบนานแค่ไหนครับเนี่ย
อบจากตัวนี้ก็ประมาณอยู่ถ้าตัวนี้ประมาณสักสี่วัน
สี่วันจะเห็นนะครับว่าไม้มันขึ้นสีออกสีดำๆนิดๆตามนี้อบเสร็จสี่วันแห้ง
ครับ อบเสร็จทีนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของการขัดแล้วทีเนี้ย
นี่อบเป็ดก็ได้นะผมว่า
ได้หมดเลย
<laughs> ครับปิดไว้ อันนี้ยังไม่ขัดอันนี้ยังสาก
คือจับดูมันจะสากจับดู
อ่า
จับดูนี้
อันนี้คือยังอ่ายังสากอยู่ครับ
สากเวลาขัดแล้วจะต้องลื่นอย่างนี้
โอ้อันนี้เรียบเลยนะฮะ
เรียบต้องลื่นอย่างนี้เลย
สวยมากครับอันนี้ตอนนี้ลายมันสวยดูข้างหลังสิ
ดังนั้นเราต้องขาย ขึ้น ลายไม้ขึ้น
อันนี้ที่บอกว่าตามันที่บอกว่าต้องเจาะแล้วอุดอ่า
เห็นไหมมันจะมีโป๊ ทีนี้เราต้องโป๊เจาะไว้เจาะแล้วก็เอามาโป๊ปิด
อ่า แล้วก็อบไว้ก่อนแล้วมาโปะ
ใช่
จากอบมาขัดจากขัด
ใช่ขัดเสร็จก็ไปย้อมย้อมไปตรงนู้นทีเนี้ย
ไปย้อม อ่ะไปลงย้อมกันครับ
แล้วค่อยกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งทีเนี้ย
ได้ครับเอาไปลงย้อมกัน
ไปไปลงย้อมมาที
<laughs> วนกันดีเหลือเกิน
ก็จะเป็นการย้อมสีนะฮะ
ครับ
ย้อมลักษณะของสีก็ขึ้นมารูปแบบนั้น
อันนั้นดูใกล้ๆได้ไหมครับอ่านิดนึง
ได้ ย้อมตรงนี้
อ่ะมาจากย้อม
หลัง มาจากย้อมนะฮะพอย้อมเสร็จเรียบร้อยปั๊บตัวนี้จะพ่นเคลือบ
ครับ
การพ่นเคลือบเนี่ยทำให้การปิดรูขุมขนต่างๆเนี่ยให้มันได้เนียนอย่างนี้ลูกค้าสั่งสีขาวก็ทำสีขาวก็พ่นเคลือบเป็นขาว
อืม
ไอ้นี่สั่งเป็นสีไอ้ชอล์กนะฮะก็ทำเป็นสีชอล์กพอเสร็จจากตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนอีกงานนึงละทีเนี้ย
อืม
อันนี้คือพ่นเคลือบเสร็จแล้วก็จะมีการแต่งเทคนิคพื้นผิว
ครับ
เรียกว่าเทคนิคพื้นผิวจะใส่เข้าไปอีกแล้ว
อันนี้เคลือบแล้วนะ
อันนี้เคลือบแล้ว
จะสังเกตว่ามันเงาเงาแล้ว
ครับ
อ่ามาถึงตรงนี้การทำลายละ
ครับ
เป็นการทำลวดลายต่างๆ ให้เกิดขึ้นเป็นพื้นผิว
ใช่ ครับเทคนิคนี้ก็เรียกว่าเทคนิคการแกะ
แกะฮะอ่า
ครับแกะ แกะก็คือแกะเปิดเปิดหน้าของผิวไม้ขึ้น ให้ตามรูปแบบลวดลายซึ่งการ ทำงานลักษณะรูปแบบเนี่ยมันจะมีหลายลวดลายมากที่แกะนี่เขาเรียกว่าการแกะใช้ลักษณะของใช้สิ่วสิ่วเรียกว่าสิ่วเล็บแล้วก็ปล่อยออก
และอันนั้นคืออะไรเห็นเครื่องมือน่าสนใจอยู่นี้
ในพวกนี้ก็คือตัวล็อกบีบของเนี่ยเวลาเขาเอาขึ้น
อ๋อขึ้นแล้วได้
ขึ้นนี่ไงเนี่ย เวลาเนี้ยเวลาเขาล็อก นี่ไง
อ๋อเป็นเหมือนเหมือนปากจับเลยนะฮะ
ใช่จับ ใช่เป็นปากจับนี่เขาก็เรียนเทคนิคอยู่เนี่ยเขาก็มาแกะเนี่ยเห็นไหมเขาวาดอย่างเงี้ยไว้ก่อน
อ๋อ นี่เขามีวาดกันด้วยนะฮะ
วาดวาดไว้หน่อย
เอออย่างน้อยขึ้นลายวาดไว้ด้วย ยังมีอีกไหมฮะ
ทีนี้ มีด้านนู้นเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มแพ็คแล้ว
อ่ะไปดูกัน นี่แพ็ค
เนี่ยพวกเชิงเทียนพวกนี้มันจะมีความหลากหลาย
แหมไอ้นี่เหมือนกระปุกน้ำมันงาผมชอบเลย
เห็นไหม มันจะมีลวดลายเยอะแยะเลยเห็นไหม
อืมครับ นี่ที่ลายที่เขาว่านะฮะ ที่ลายบีบ
นี่คือลายบีบ
ลายบีบต่างๆ ซึ่งคนบีบก็ต้องมือนิ่งใช้ได้นะ
ใช่
ก็จะมี
มือต้องนิ่งเห็นไหม
ของมือนิ่งกับมือโอ้ยนี่มือสวยนะนี่
อย่างเงี้ย ใช่อันนี้เส้นเล็ก
อันนี้มือดีครับท่านผู้ชมครับดูลวดลายค่อนข้างงดงาม
มันเวลาดูพวกนี้มันจะดูช่วงยก
จะเห็นว่าเป็นป่า แล้วบ่งบอกให้เห็นว่ามีพระจันทร์ด้วยนะ สามารถสื่ออารมณ์ถึงขนาดนั้น
พวกนี้มันจะมีประวัติ
เออ ครับ
มันจะมีประวัติอย่างของกุสตาฟคิมอ่ะมันจะมีตัว มันจะมีประวัตินะลายพวกนี้อย่างอย่างตัวเนี้ย
ฮะ
นี่ของกุสตาฟคิมของยุคสมัยเอ่อมันจะมีประวัติเพราะนักออกแบบของเราเนี่ย
เออ ครับ
อยู่ในส่วนของเอ่อทางศิลปากรฉะนั้นเขาจะเอาแรงบันดาลใจจาก
อืมศิลปะ
ยุโรปออกมาเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเราทำตลาดทางยุโรปฉะนั้นตัวนี้จะมีประวัติหมด
อ๋อ เขาจะสามารถอ้างอิง
เขาจะมีอะเขาจะมีอ้างอิงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจใช่แนวไหนก็จะมีครับ
อ่าศิลปะแนวไหนเป็นแรงบันดาลใจ โอ้นั่นก็น่ารักเชียวนั่นคือถาดอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นฐานเรือไอ้ตัวนี้เรามีพันธมิตร
ถ่ายอะไรนะคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แหม ส่งมาให้ด้วย ถ่ายลูกอมได้ น่ารักมากเลยอันนี้ ราคาที่เท่าไหร่ฮะประมาณอันนี้
อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาท
ละฮะ
ขายส่งนะ
เออท่านผู้ชม
ประมาณร้อยแปดสิบบาท
มันน่ารักมาก แล้วมันดูแพง วันนี้ครับต้องบอกว่าเราได้เห็นแล้วครับ เรื่องราวการสร้างสรรค์ผลงานที่ทำจากไม้มะม่วง เราไม่ได้เรื่องที่เป็นของกินกลับไป แต่เราได้เรื่องราวที่เกี่ยวกับของที่ต้องใช้ ไม่ว่าจะตกแต่งบ้านตกแต่งครัว อย่างน้อยท่านก็ได้เห็นแล้วว่าผลงานที่นี้มันเกิดมาได้ยังไง วันนี้ขอบคุณมากครับคุณอุดมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับดี
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับเอาละครับ ช่วงหน้าครับ เราไปดูกันว่าทำอะไรกินกันวันนี้ ขอบคุณมากครับคุณอุดมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จี โอ ครับกลับสู่ช่วงนี้ครับก่อนอื่นครับ ขอบคุณมากครับคุณอุดมพัชรพนาวีนะครับคลองสามสิบตำบลบางปรากฏองครักษ์จังหวัดนครนายกเรื่องราวจากการใช้วัตถุดิบเป็นไม้มะม่วงมาทำสิ่งต่างๆนี่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยผมเอามาดัดแปลงสนุกสนุกเฉยครับไม่มีอะไรแต่จริงๆเขาว่าสำหรับใส่ขวดสวยๆแบบนั้นใช่ไหมสามารถดัดแปลงได้อันนี้ทำจากไม้มะม่วงท่านผู้ชมครับมันน่าสนใจมากแน่นอนวันนี้เราก็เลยขออนุญาตนำแนวคิดเรื่องของไม้มะม่วงทำเมนูเกี่ยวกับมะม่วงกันเราจะมาทำแกงกระดูกหมูมะม่วงดิบก่อนอื่นอันดับแรกคือการตำเครื่องแกงก่อน นี่ ก็ใส่ไปเลยครับพริกสัก สิบห้า ยี่สิบ เม็ดออกจะพิษเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆครับ นี่คือพริกที่แช่น้ำแล้วมันก็จะโขลกง่ายๆครับ ประมาณนี้ครับเราก็ใส่เครื่องที่เหลือครับใส่ตะไคร้ก่อนก็ดีมันโขลกยากหน่อยมันต้องออกแรงเยอะ อ่าข่าครับ ไปพร้อมๆกันเลย กะปิเอาไว้สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ โอเคดังนั้นเราก็ใส่กะปิลงไปอีกเล็กน้อยนะ สักหน่อยนึงสักปั้นหนึ่งเล็กๆนะให้มีรสชาติหอมๆเค็มๆ เคล้าเคล้าบี้บี้ คลุกคลุก โขลกโขลก อันนี้อาจจะออกเผ็ดสักหน่อยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เราใส่พริกแดงไปเยอะมากแต่ว่าอันนี้ผมบอกแล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบของท่านด้วยแต่ว่าแน่นอนครับถ้ามันไม่เผ็ดเลยมันก็คงจะไม่อร่อยนะ พักไปก่อน ระหว่างนี้ตั้งกระทะเลยดีกว่า อ่าครับนี่เราให้กระทะร้อนเหลืองผัดเผาทอดใช้เล็กน้อยเหลืองผัดครับใช้โอลีนผัดเราจะผัดพริกแกงของเราให้หอมสักนิดหน่อย เริ่มร้อนแล้วขออนุญาตใส่ลงไปผัดนิดหน่อยครับ ให้เข้ากับเครื่องแกง อ่าโอลีนฝาเหลือง อ่า ค่อยๆใช้ความร้อนเพิ่มขึ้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 น ถ้าเราน้ำมันเราพอดีความร้อนเราพอดีเราจะผัดเครื่องแกงให้หอมไปเรื่อยๆ อืม แล้วก็มีหมูครับซี่โครงอ่าใช้ซี่โครงหมูกระดูกอ่อนอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้ท่านสามารถเคี่ยวแล้วมันก็นุ่มขึ้นได้เร็วใช้เวลาไม่นานในการทำด้วย นี่ ผัดลงไปกับเครื่องแกงเลย อ่าระหว่างนี้ผมจะปรุงรสชาตินิดหน่อยครับเพื่อให้ตัวกระดูกหมูเรามีรสชาติสักเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนี่ เหยาะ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  นี่ ผัดพอให้ข้างนอก เขาสุกข้างนอกแต่ข้างในไม่ต้องสุกนะครับปล่อยให้ข้างนอกเขาสุกเพื่อได้อุ้มความชุ่มชื้นของตัวกระดูกหมูข้างในไว้น้ำเนื้อมันจะได้อยู่ข้างในไม่ออกมาข้างนอกมาก เอาละครับถึงเวลาใส่น้ำกันละ โอเค ปิดฝากันสักหน่อยหนึ่งแน่ครับระหว่างนี้ผมจับเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีได้ครับชมครับระหว่างนี้ผมจะมาเด็ดใบมะม่วงก่อนใบมะม่วงอ่อนก็มีความหอมนะครับท่านผู้ชมครับมีความเปรี้ยวมีความฝาดเล็กน้อย ส่วนลูกมะม่วงแน่นอนครับอันนี้แหละ เรามาปอกเปลือกกันเลยดีกว่า เอาเปลือกเขียวๆเขาออกไปหน่อยครับนะ เปิดฝากันดีกว่า อืมน้ำแกงข้นกำลังดีเลยครับ อืม เราจะใส่ใบลงไปแน่ ทะแดม ตอนนี้ใบเขาจะเริ่มเคี่ยวไปกับ เครื่องแกงแล้วล่ะ ผมจะหรี่ไฟลงนะ มะม่วงนี่เราจะเฉาะลงไปเลยครับ โอเคครับที่เหลือคือการ คลุกเคล้าเบาๆ ทะแดม แหม่ทำจากไม้มะม่วง ปิดไฟ แล้วใส่ ชามเลย น่อันนี้เป็นตัวของมะม่วงอ่อนสวยๆครับไว้ปักหน้าให้รู้ว่ามันมาจากอะไรครับ นี่แหละเป็นต้นอ่อนน้อยๆครับสำหรับแกง กระดูกหมูมะม่วงดิบ มาชิมกันดีกว่าครับ มีทั้งใบส่วนที่เป็นมะม่วงที่เราเฉาะลงไปนะ เริ่มชิมกันเลยครับ หมูนุ่มกำลังดีครับ อืม ทั้งใบทั้งมะม่วง อืม รสชาติของมะม่วงที่เราเฉาะไปครับมันมีความเปรี้ยวอมหวานตัวของเครื่องแกงหอมมากนี่เป็นแกงพื้นบ้านอีกประเภทหนึ่งครับแกงกระดูกหมูมะม่วงดิบอันนี้ท่านต้องลอง ผมชอบนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องมะม่วงแน่นอนครับเราได้เห็นแล้วว่าไม้มะม่วงสามารถนำมาใช้ทำอะไรได้เยอะแยะมีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งแจกันโคมไฟจนถึงจานภาชนะที่สามารถนำมารองจานหลักๆที่เราใช้เอามาตกแต่งเป็นเครื่องเรือนเอามาตกแต่งแม้กระทั่งเป็นเก้าอี้นั่งเป็นโต๊ะนั่ง นี่คือไม้มะม่วง เราช่วยกันส่งเสริมครับนี่คืออีกหนึ่งวัตถุดิบไทยแม้จะกินไม่ได้สำหรับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แต่มันก็ยังมีผลผลิตมาให้เราได้ใช้ในเมนูของเราในวันนี้ อร่อยครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคำแนะนำติชมรายการทุกอย่าง ขอน้อมรับด้วยความเต็มใจครับอย่าลืมนะครับดูย้อนหลังก็ YouTube มีอะไรก็ Facebook ถึงพริกถึงขิงทุกอย่างถึงเราเราถึงกันพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าสี่โมงครึ่งกับผมตั๊กณภัสกร วันนี้ลาครับสวัสดีครับขอให้อร่อยครับ อร่อยจริง